เอาเนื้อจุโลนึงครับ อันใดก็ได้ อันใดมันอันสดกว่ากันน่ะ อ๋อ มีหอมรวมขายพร้อมบ่ อันนี้ 10 บาท เอาหอมสองอัน นี่ได้ขนมมาฝากผู้ใดพร้อมนี่ กินบ่ขนม กินเป็นบ่ บางนี้มันกินบ่เป็นนี่ขนม มันบ่ฮู้กิน เดี๋ยวมันกิน มันเล่นแต่โทรศัพท์ เอา แม่ตัด
ฮู้กินฮู้เล่น
ขนม หมากแตงโม และเนื้อ พ่อใหญ่วันบ่มาติมื้อนี้ อ๋อ เออ เฮ็ดหม่องให้ผู้ใดนั่งดีแท้นี่ <laughs> จังว่าเฮ็ดให้ผู้ใด เฮ็ดให้เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่นั่งเล่น <laughs> ลุงบ่หาเพลงมาเปิดฟัง เอาพ่อใหญ่เขียวคือดำเร็วกว่าหมู่ เพิ่นลงก่อนหมู่บ่มื้อนี้ <laughs> อะไรครับ
คือว่าซื้อแนวขาเสื้อมานำแน่ซั่นดอก
น้ำใสๆ
เออ
โอ้ <laughs> ผู้ใดกิน พ่อใหญ่เขียวผู้เดียว
ไผก็สิกินเด้อนี่ล่ะ
คันลุงอูกินนี่ก็เพิ่นก็สิเมา เพิ่นก็สิเฮ็ดบ่ได้ล่ะ
เออ ให้แต่พ่อใหญ่เขียวก็ได้
พ่อใหญ่เขียวกินแล้วก็สองแก้วก็เรียบร้อยแล้ว บ่ได้ดำดอก <laughs> ครับ โอ้ย เอ้ย เขียว เดี๋ยวให้แม่คิงไปจัดการเอง อัน ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเป๊ก ก็มาเป๊กอยู่นี่เว้ย มันก็บ่ได้ดำนาเท่านั้นแหละเนาะ
นั่นก็เป๊กอยู่นี่ก็บ่ได้ดำนาคือเขาว่า
อีหลีนั่นแหล้ว
แต่นี่ก็หนวกหูอยู่เนาะ
ครับ อ๋อ <laughs>
โอ้ย ได้เมียแบบนี้เนาะ
<laughs>
โพสต์ลงไปติล่ะ
เอา ผมเห็นอยู่เด้ล่ะ ผมเห็นอยู่เด้ล่ะ เอาอันของน้าตัดถ่ายนั่น
เงินของ
แม่จ๋า
ครับ อะไรลูก ฮะ
เอา มันบ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่ มันบ่สบายหรือจังได๋
มื้อนี้ครูหยุด ครูไปประชุม
อ๋อ ครูไปประชุม
ครูไปประชุม
ไปไทยเอาโพด
<laughs> อ๋อนี่มาเอาตังค์เนี่ยบ่ได้แท้โอ้ย ทำท่าถามทำท่าบอกไปเนาะผมลืม <laughs> โอ้มารับตังค์มารับตังค์มาได้แท้ โอ้ ทำท่าบอกเอามาวางไว้นั่นเด้อตีผมลืม
ได้ยินไหมได้ยินไหมลุงพูดอะไร
<laughs> เอามารับตังค์มารับตังค์
ไปรับตังค์น้ำลุงนั่นจ้ะ
<laughs> เอานั่นเด้อฮะมึงบ้านบ่ได้กดตังค์มา นับเบิ่ง
ทำอะไรของฉัน
ครบบ่ <laughs>
ทำอะไรของฉัน
ผมลืมแล้วแล้วทำท่าบอกอันเอาไปวางไว้นั่นเด้อตี <laughs> เออ <laughs> บ่จริงๆผมลืมนะมื้อนึงหั่นน่ะ แต่ว่าไอ้มื้อเช้านี่ก็บ่ได้ลืมดอกมื้อเช้าก็กดตังค์มาอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ลืมกำลังสิกลับแล้ว <laughs>
ครับ
แม่กลมเพิ่นไอ้ ช่วงนี้เพิ่นไปหาดำนาบ่ อ๋อไปซุมื้อเลยน่ะ เพิ่นสั่งบ็อกเซอร์ไปให้ลูก เพิ่น ลูกเพิ่นอยู่สวนบ่ซั่น ครับ จังว่าจังสิได้พ้อเพิ่น <laughs> โอ้ย เพิ่นสั่งเด้บ่แม่นเฮาสั่งมาขายเด้แต่ว่าเพิ่นสั่งนำเฮานะเพิ่นสั่งซื้อนี่นะ ผมก็เลยบอกเพิ่นประมาณ 3-4 มื้อเด้อว่าของสิมาฮอด
จะไปดำนา